อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ดูด ROM เครื่องที่เป็น ซี พี ยู Spreadtrum นะครับ ใน รุ่นที่ตัว Dongle ซี เอ็ม สอง รองรับนะครับ ตัว Dongle ซี เอ็ม สอง ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Dongle นะครับ C อ่า ซี เอ็ม สอง เอส พี สอง นะครับ ซี เอ็ม สอง เอส พี สอง ตัวนี้นะครับ เครื่องที่ผมจะมาทำหรือว่าสาธิตให้วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัว เอ ไอ เอส นะครับอ่า เขาเรียกว่าอ่า ตัว Luno นะครับ Luno Gen สองนะครับ Luno Gen สอง เราก็ไปหาข้อมูลก่อน ตอนนี้ผมไปหามาแล้วนะครับ ตอนนี้ เครื่องที่เราจะดูดเนี่ยก็ต้องเปิดติดเข้าหน้าเมนูตัวนี้นะครับ ถ้าเปิดเครื่องใหม่มาก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะ เริ่ม เปิดโปรแกรมครับ ผมเอาไว้ข้างล่างนี้นะครับ อย่างที่ทราบกันว่าตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู Spreadtrum นะครับ ซี พี ยู Spreadtrum อ่า นะครับ ซี พี ยู Spreadtrum ผมก็เปิดตัว Spreadtrum ขึ้นมานะครับ เป็น เอส พี สอง นะครับ เอส พี สอง อ่า เวอร์ชันครับ สองจุดห้า นะครับ เอส พี สอง เวอร์ชัน สองจุดห้า ขึ้นไปนะครับ ที่ผม ทำคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะเลือกไปที่ base นะครับ เก้าแปดสามสอง เห็นไหมครับ เก้าแปดสามสอง อี นะครับ base หนึ่งก็คือ แรมหนึ่งจิกเนาะ แรมหนึ่ง รอมสิบหก นะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เรากด identify ดูก่อนนะครับ เพื่อ create boot ก่อนนะครับ ตัวมือถือนะครับ ก็ให้พี่ๆนะครับ ปิดเครื่องให้สนิทนะครับ ปิดเครื่องให้สนิทหลังจากนั้นนะครับ รอตัวโปรแกรมนะครับ ขึ้นคำว่า wait for device ตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับกดเพิ่มเสียงค้างแล้วก็เสียบสายนะครับ ในส่วนของตัว ซี พี ยู Spreadtrum นะครับ ก็ให้เราลองทดสอบนะครับ อย่างเช่นว่า กดลดเสียงค้าง กดเพิ่มเสียงค้างนะครับ หรือกดบวกลบค้างเสียบสายเข้าไปนะครับ เราลองได้นะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการกำลัง เช็ค info ดูก่อน แล้วก็ create สร้างบูทนะครับ ของตัว Leno ตัวนี้นะครับ ตัว ซี เอ็ม สอง นะครับ เขาบอกว่าตัวเนี้ย ให้เราเนี่ยทำการ identify นะครับ เพื่อสร้างบูทเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า หรือว่าเดี๋ยวพี่ๆลองดูนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยเราเปิดมานะครับ นะผม Location ให้ดูนะครับ ตัวบูตตัวเนี้ย ยังจะไม่มีตัวอ่า Reno นะครับ Reno นะครับ คำว่า Reno สองนะครับอ่า อ่า Luno นะครับ เดี๋ยวถ้ามันทำการ read info เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะสร้างโฟลเดอร์ แล้วก็สร้างไฟล์ boot ให้เรานะครับ เป็น อ่า Luno เลยนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ boot done นะครับ ตัวนี้อ่า อ่าครับผมตัวนี้ boot done เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะสร้างโฟลเดอร์ให้เรานะครับ ตรงบูตนี่แหละนะครับ เห็นครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์ครับ ชื่อ Luno มานะครับ อ่า Luno นะครับ มันก็สร้างบูตให้เราเห็นไหมครับ ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเลือกเป็นบูตตัวนี้ในการดูด ROM นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวนี้ให้มัน read info ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะบันทึกไว้ว่า ข้อมูลตัวเครื่องเป็นรุ่นรุ่นอะไรนะครับ มีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะครับ เนี่ยมัน read info ตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งไฟล์ โมเด็มอะไรด้วยนะครับ เห็นไหมครับมันจะบอกของเราทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เราก็เก็บเป็นข้อมูลไว้นะครับ เช่นขนาดจอ display นะครับ เป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ตัวนี้ผมทำการเซฟไว้ก่อนนะครับ เบื้องต้นก็แนะนำให้พี่ๆเซฟตามผมเลยนะครับ เราจะเซฟหน้าจอตรงนี้นะครับ info ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ เจนสองนะครับ แล้วก็มาเพิ่มเติมข้างล่างนี้ด้วยนะครับ ปั๊บนะครับ เซฟอีกทีนึงนะครับ เราจะได้เปรียบเทียบนะครับ info เปรียบเทียบกับเครื่องที่เราจะแฟลช อีกเครื่องหนึ่งนะครับว่า พวกไฟล์หน้าจอนะครับ มีขนาดเท่ากันไหมนะครับ ผมบันทึก ภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูดกันแล้วนะครับ มาดูด ROM กดไปที่ เมนูนะครับแฟลชนะครับแฟลชนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องหลังจากที่เรา อ่า info เมื่อกี้มันจะสั่งให้เราเปิดเครื่องนะครับ ให้เราถอดสายก่อนนะครับ ทำการปิดเครื่องนะครับ ให้สนิทนะครับ ปิดเครื่องให้สนิทนะครับ กดคำว่า read F W นะครับ read F W นะครับ ผมจะกดคำว่า read F W เลยนะครับ รอตัวโปรแกรมขึ้นคำว่า wait for device นะครับ ให้เราเสียบสาย ที่ที่ตอนที่เรา info เมื่อกี้ที่มันวิ่งนะครับ ไอ้ key boot ของรุ่นนี้ก็คือปุ่มนะครับ อ่าเพิ่มเสียงนะครับ ผมกดปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้แล้วก็เสียบสายนะครับ อ่า อ่าพอมัน connect เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็วางไว้นะครับ อันนี้ตัวโปรแกรมก็จะทำการยิงไฟล์ เอฟ ดี แอล หนึ่ง เอฟ ดี แอล สอง เข้าไปแล้วก็จะดูดไฟล์รอมออกมานะครับ ก็จะถามว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ผมเก็บไว้ใน My Document นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็รอตัวโปรแกรมดูดสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมต่อครับ อ่าครับ ในช่วงของการอ่า ดูดนะครับ System เนี่ยจะนานหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ read นานมากๆนะครับ ประมาณ สิบ กว่านาทีได้นะครับ นี่ก็กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอ ชมต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนที่จะต้องอ่ากด พวกอ่าเปิดดีบง debug ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมสักครู่ครับ นี้ก็จะ read ในในส่วนของตัว vendor นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปเรื่อยๆครับ อ่าในส่วนนี้จะ จะขึ้นนะครับไอ้ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ มันก็จะมีการ read อ่า cache user data เห็นไหมครับ product ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยจะ request some data device เนี่ยก็คือเดี๋ยวจะมีการดูดนะครับ ไฟล์อีกบางส่วนนะครับ when more special device for เอฟ ดับเบิลยู complete one นะครับ erase flash chip เขาบอกว่าเดี๋ยว can done เอ ดี บี นะครับ on ยู เอส บี debug นะครับ เห็นไหมครับ เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ย เปิด ยู เอส บี Debug เดี๋ยวดูสินะครับ กดในส่วนของตัวนะครับ อนุญาตสิทธิ์นะครับ กดโอเคนะครับ อ่า แล้วก็ให้เรากดโอเคนะครับ ครับ Power on phone setting about device นะครับ install debug นะครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วกดโอเคนะครับ รอดูซินะครับ ถ้ามันไม่นี่เราสามารถถอดเสียบใหม่ได้นะครับ มัน wait for device อยู่นะครับ ถอดแล้วก็เสียบอีกทีนึงนะครับ อ่านะครับมันบอกว่าให้อนุญาตสิทธิ์นะครับ อนุญาตสิทธิ์เราก็อนุญาตสิทธิ์เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ มันก็ทำการเช็คไฟล์หรือว่าเซตไฟล์ให้ตรงกับตัว ROM ของเราให้อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหม firmware size ขนาด สิบหก จิกนะครับ เราก็รอสักครู่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่า Vendor Special Infinix Read Firmware One Time The First โอเคนะครับ ทีเนี้ยตัวโปรแกรมนะครับทำการดูดไฟล์ ROM ได้สมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว ROM กันนะครับ ที่ผมเก็บไว้คือ My Document เห็นไหมครับ My Document แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็น Luno นะครับ Luno S ห้าห้าศูนย์หกนะครับ เข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเนื้อ ROM ที่เราดูดมาเมื่อกี้นะครับ เราก็สามารถลองเอาไปแฟดกับเครื่องนะครับตัวนี้ผมแนะนำนะครับ ค่อยเอาไปลองแฟดกับเครื่องที่มันค้างโลโก้นะครับ หรือว่ามันบิกเปิดไม่ติดพวกนี้นะครับ ถ้าเครื่องที่ปกติยังยังไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลองตัว ROM เนาะนะครับ ยังไงก็ขอฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับ ใครพอมีเครื่องหน้าตู้นะครับ ที่เป็น ซี พี ยู Spreadtrum ซึ่งค่อนข้างที่จะหานะครับ หา ROM ยากนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยพี่ๆก็นะครับ สามารถเปรียบเทียบเวอร์ชันนะครับเราก็ info ดูก่อนเนาะ สามารถเปรียบเทียบเวอร์ชันแล้วก็จะมีรูปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงเพิ่มเติมไว้ตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับรูปในส่วนของที่เรา info มานะครับ เราจะได้เปรียบเทียบว่าในส่วนของจอนะครับ อ่า ปั๊บ อย่างหนึ่ง มันจะมีคำว่า Display ไอ ดี เห็นไหมครับว่าจอเนี่ยตรงกันไหมนะครับ เวลาเราไปแฟลชมันจะได้ไม่ขาวนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแพ็คตัวรอมแล้วก็อัพอัพโหลดมาให้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ยังไงฝากไปด้วยสำหรับ การกดไลค์กดแชร์นะครับ กดถูกใจคลิป มาให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ